แล้วมีเหตุผลอะไรล่ะครับ ถ้าทั่วโลกรู้ข้อมูลนี้แล้ว จะไม่ซื้อฟ้าทลายโจรไปรักษาคนในประเทศเขา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ยุคใหม่การตลาดของไทยครับ ฟ้าทลายโจรจะทำให้ประเทศไทยเปิดประเทศได้อย่างปลอดภัย และที่สำคัญจะสามารถสร้างรายได้ให้ประเทศไทยได้อย่างมหาศาล เรียกได้ว่าสามารถพลิกฟื้นประเทศได้เลยทีเดียว เพื่อไม่ให้ท่านพลาดข้อมูลที่มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ท่านสามารถกดติดตามไว้ที่ตรงมุมล่างของจอได้นะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ระบบจะแจ้งให้ท่านทราบทุกครั้ง ฟ้าทลายโจรจะทำให้ประเทศไทยสามารถเปิดประเทศได้อย่างปลอดภัย ไม่ใช่ข้อมูลที่ผมจินตนาการ ไม่ใช่ข้อมูลที่ผมคิดไปเอง แต่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ ทั้งเรื่องการนำไปใช้จริง และมีการทดลองจากหลายแหล่งมายืนยันด้วย ก่อนที่เราจะเข้าไปดูข้อมูลของฟ้าทลายโจรว่าทำงานอย่างไรมีประสิทธิภาพอย่างไร เรามาดูข้อมูลนี้กันก่อนนะครับว่า ล่าสุดมีการประกาศว่า มียาเม็ดที่สามารถต้านทานเชื้อโควิด เป็นชนิดแรกของโลกได้ ซึ่งยาตัวนี้ชื่อว่าโมนูพิลาเวีย เป็นยาที่สามารถไปยับยั้งการจำลองตัวของเชื้อไวรัสที่กำลังแบ่งตัวเพิ่มจำนวนขึ้น มีผลทำให้เชื้อโควิดไม่ขยายตัว และยังสามารถออกฤทธิ์ป้องกันได้ทั้งสายพันธุ์ดั้งเดิม สายพันธุ์เดลต้า สายพันธุ์แกมมา หรือแม้กระทั่งสายพันธุ์มิว เบื้องต้นได้ทำการทดลองในผู้ที่ได้รับยาจำนวน 775 คน แบ่งเป็นผู้ได้รับยาจริง 385 คน และได้รับยาหลอก 377 คน โดยใช้ขนาดยาที่ 200 มิลลิกรัม จำนวน 4 เม็ดต่อมื้อ ใช้วันละ 2 ครั้ง รวมแล้วก็ 1,600 มิลลิกรัมต่อวัน ใช้ติดต่อกัน 5 วัน หรือใช้ประมาณ 40 เม็ด พบว่าสามารถลดอัตราเสี่ยงในการนอนโรงพยาบาล และอัตราการเสียชีวิตถึง 50% โอ้โห อัตราขนาดนี้ใครฟังแล้วก็ต้องร้องว้าวล่ะครับ แต่ยาตัวนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มติดเชื้อ ไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่มีอาการติดเชื้อรุนแรงแล้ว โดยเฉพาะคนที่มีอาการปอดอักเสบ คราวนี้เรามาดูในส่วนของฟ้าทลายโจรกัน จากการเปิดเผยของนายแพทย์สันใจยอดศิลป์ผ่านช่อง Wellness We Care ท่านได้บอกว่ายาฟ้าทลายโจรเนี่ยมีการทดลองและมีการตีพิมพ์มากกว่า 600 ฉบับ และยังมีการนำไปทดลองในประเทศไต้หวัน พบว่าสามารถลดจำนวนเชื้อไวรัสโควิดได้เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีการทดลองในโรงพยาบาลสมุทรปราการตามข้อมูลนี้ครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า 5 วันผ่านไป ปริมาณเชื้อลดลงเป็นจำนวนมาก และมีการทดลองในช่วงที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนักในตลาดมหาชัย หลายคนคงจำกันได้นะครับที่มีการระบาดอย่างหนักในตลาดกุ้งมหาชัย ซึ่งผลการทดลองได้ตามนี้เลยครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าผู้ที่ได้รับยาฟ้าทลายโจรมีโอกาสเป็นปอดอักเสบเพียง 0.4% ส่วนผู้ที่ไม่ได้รับยาฟ้าทลายโจรมีอัตราการเป็นปอดอักเสบถึง 24% และก็ยังมีการวิจัยในด่านกักกันโรคตามข้อมูลนี้ครับ 29 คนที่ได้รับฟ้าทลายโจรไม่มีใครเป็นปอดอักเสบเลย แต่กับคนที่ได้รับยาหลอกพบว่าเป็นปอดอักเสบถึง 10.7% และนอกจากนี้แล้วยังมีข้อมูลจากรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิ ที่ทางคุณสนธิลิ้มทองกุลได้นำข้อมูลมาเปิดเผยว่า มีการใช้ฟ้าทลายโจรเป็นยาหลักในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิดในเรือนจำในระหว่างวันที่ 1 เมษายนถึงวันที่ 28 กันยายน 2564 ที่ผ่านมานี่เองจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น 69,230 คน พบผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด 151 คน คิดเป็นสัดส่วนเพียง 0.21% และก็ยังมีการศึกษาเปรียบเทียบระหว่าง การที่ไม่ได้ใช้ฟ้าทลายโจรในการรักษากับการใช้ฟ้าทลายโจรในการรักษา พบว่าในเรือนจำนะครับที่ใช้ยาฟ้าทลายโจรในการรักษา มีอัตราการเสียชีวิตน้อยกว่าการเสียชีวิตจากการที่ไม่ได้รับยาฟ้าทลายโจรถึง 8 เท่า คราวนี้เรามาดูว่ายาโมนูพิลาเวียที่ทั่วโลกต่างเข้าคิวกันรอซื้อต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลในการซื้อ เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ฟ้าทลายโจรโมโนพิลาเวียมีประสิทธิภาพดีก็จริง 1 คอร์ส 40 เม็ดที่ใช้ในการรักษา 5 วัน ต้องใช้ทุนถึง 23,500 บาท เมื่อเปรียบเทียบกับฟ้าทลายโจรที่ใช้ทุนเพียง 100 บาทในการรักษา 5 วัน แต่ความแตกต่างนอกจากจะราคาต่างกันถึง 200 กว่าเท่าแล้ว โมโนพิลาเวีย สามารถลดอัตราการเสียชีวิตหรือการครองเตียงได้ 50% นั่นหมายความว่า ค่าเฉลี่ยของประเทศไทย ที่มีผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิดอยู่ที่ประมาณ 1% กว่าๆถ้าดูตัวเลขอย่างที่เขาแจ้งไว้การใช้ยาโมโนพิลาเวียสามารถลดอัตราการครองเตียงหรืออัตราการเสียชีวิตได้ 50% นั่นหมายความว่าอัตราการเสียชีวิตของประเทศไทยจะลดเหลือ 0.5% เมื่อเปรียบเทียบกับฟ้าทลายโจร พบว่าสถิติที่ดีที่สุดของการใช้ฟ้าทลายโจรในการรักษาผู้ติดเชื้อโควิด อยู่ที่ 0.21% สูงสุดคือ 0.4% ไม่ว่าจะอัตราที่ดีที่สุดหรืออัตราที่สูงที่สุดก็ยังต่ำกว่าการใช้ยาโมโนพิลาเวีย แล้วมีเหตุผลอะไรล่ะครับถ้าทั่วโลกรู้ข้อมูลนี้แล้วจะไม่ซื้อฟ้าทลายโจรไปรักษาคนในประเทศเขา และการเปิดประเทศของไทย แน่นอนครับผู้ที่เข้ามาในประเทศไทยเราสามารถจ่ายยาฟ้าทลายโจรให้ได้เลยสำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาทั้งหมดช่วงนี้ก็เน้นที่ผู้เดินทางทางเครื่องบินเข้ามา ให้แต่ละคนได้ซื้อฟ้าทลายโจรไปใช้ในการ รักษา โดยการแนะนำให้นักเดินทางทั้งหลายใช้เมื่อตรวจพบว่าได้ติดเชื้อโควิดแล้ว จากต้นทุน100 บาท เราสามารถขาย200หรือ300 บาทได้สบายๆเพราะอะไรล่ะครับกาแฟสนามบินบางยี่ห้อ ยังแพงกว่าฟ้าทลายโจรเมื่อมีการบวกกำไรถึง 100% ด้วยซ้ำไป ทั้งประสิทธิภาพการรักษาที่ดีกว่า ทั้งราคาที่ถูกกว่าตั้ง200กว่าเท่า มีเหตุผลอะไรล่ะครับที่ทั่วโลก จะไม่อยากนำฟ้าทลายโจรไปใช้ นี่คือขุมทองของประเทศไทย ฟ้าทลายโจรจะกลายเป็นสินค้าประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ที่สามารถทำเงินเข้าประเทศไทยได้อย่างมหาศาลลองนึกภาพดูสิครับเมื่อฟ้าทลายโจรกระจายไปทั่วโลก เกษตรกรที่มีการปลูกฟ้าทลายโจรจะมีรายได้เพิ่มขึ้นขนาดไหน คนงาน ปุ๋ย โรงงานรับซื้อ ขนส่งโอ้อีกมากมายเลยครับที่เกี่ยวข้องกับฟ้าทลายโจรและอีกหลากหลายภาคส่วนเลยครับที่จะได้ประโยชน์จากการที่ประเทศไทย ส่งฟ้าทลายโจรไปขายทั่วโลก ผมเชื่อลึกๆอยู่นะครับว่ายังไงเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นได้ นอกจากช่องทางการติดต่อทาง YouTube แล้วท่านยังสามารถติดต่อได้ตามช่องทางเหล่านี้ครับ สำหรับท่านที่สนใจในธุรกิจแฟรนไชส์ที่เป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ของความต้องการของผู้คนได้ ท่านสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมสรายุทธพุทธรักษา ยุคใหม่การตลาดของไทย Modernization Marketing สวัสดีครับ